อ้าว
เอาว่าตัวเดียวก้อนก็ได้
ครับผม
เอาเข้าตัวนี้ลูกแล้วค่อยเอาออกไปทีละตัวก็ได้ลูก
ครับทีละตัวอ่ะปั๊มเข้าไปปั๊ม
อันเพิ่นกินต้นกล้วยหง
ครับ ตอนนี้ เราเดินทางมาถึงสำนัก เทวาลัยแล้วนะครับผม สำนักอาจารย์ปู่นะครับตอนนี้จะเอาพลายงามลงมาก่อนนะครับ มากินอ้อยก่อนนะครับเพราะว่าเป็นทางผ่านกลับบ้านนะครับผม มากินอ้อยทานข้าวทานปลาเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับโอ้ลงมาแล้วครับ ลงมารูปหล่อลงมา เบาๆลูกเบาๆ เอา ไปกินอ้อยเลยครับ บีบปลอยจุงนี่ไงตุ๊จีบีบปลอยจุงนี่ละ เอ็กตัวจุไอ้เจ้าวะ ครับหลังจากที่เราแห่เสร็จแล้วนะครับที่วัดป่าหนองชาตินะครับบุญพระเวทเทศมหาชาตินะครับผม ก็แวะมา เยี่ยมที่เทวาลัยของอาจารย์ปู่ฤาษีก่อนนะครับผมก่อนที่จะเดินทาง กลับบ้านนะครับ อาจารย์ปู่บอกว่าให้แวะมา กินอ้อยนะครับให้ช้างได้กินอ้อยก่อนนะครับผม ควานช้างก็ได้ทานข้าวทานปลาเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ อ้าว พ่อใหญ่ก็ มาให้จ่าด้วยแล้วจีตัว เราไป FC เราจำกูดุ้ง เราจะจูรถทองพ่อใหญ่จะละ มุยกระดุ้งก็บิดสดเลย พ่อใหญ่ก็โอ้ ปามขี่บนนั้นเลยปาม
การไม่ได้ เดี๋ยวบอกน้องเกี่ยวปลาน้องจ้า ปลาสุกมากเลย เดี๋ยวไปว่าปลาไปเร็วครับ
นี่ครับอาจารย์ปู่ ท่านก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จ้า
ครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่นยังครับนี่
กาแฟค่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
รับจากแก้วนึงเนาะ
จ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ดื่มกาแฟก่อนนะครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวตัดอันนึงให้ก็ไม่
ครับ
อันนึง
ไอ้นึกใหม่ ครับผม
พอดีพอดีแล้วครับผมพอดีกินเลยครับพอดี
ระวังนะลูกสายไฟลูกเอ้ย
ครับ
ไฟเด้อ สามตัว สามเชือก
บ่อันรู้ว่ากาแฟ เหมือนว่ากาแฟ
<laughs> โอ้กาแฟแซ่บหลายครับผม พลายงามวันนี้มาบ้านอาจารย์ปู่เนาะ
นี่แหละเนี่ย ใจงามสิ
พลายงามครับผม
โอ้ยสูงอาลา รอขนาดเลยคน
ครับ กินอ้อยก็ลูกกินอ้อยกันอาบน้ำเย็นๆมองนี่เฮ็ดเป็นมองล่ำสร้างมานี่
แม่นค่ะ
โอ้ดีเนาะ
ลำสร้างค่ะ
มุพนมาหลายเที่ยวแล้วติ
มา
ที่ยุดไหม
มาสองเทื่อค่ะ
เอาสร้างมาลงเลยบ่
แม่นค่ะ สั่งมาลงเลยกับมาทำพิธี
โอ้เซ็นประกำนะ
เป็นประจำปีว่าหันเพิ่นก็เอามาสองสาม ผู้ชายกับ
ครับ
ของไม่ แล้วก็มาของผู้ชาย
โอ้ พลายงามกินอ้อยยกใหญ่เลยครับ อ่ะพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ เนี่ยจามเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยปั๊มช่วยปั๊ม เนี่ยมาเนี่ยได้เนี่ย เออพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาถึงแล้วนะครับ โอ้ หลายเนาะต้นอันนี้ไหม
เนี่ยตัดเสร็จปุ๊บลงไปตัว
ครับ พักแขนพักขาก่อนเด้อโชเฟอร์ลุงเล่น
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
พักแขนพักขาก่อน นั่งพักก่อนนะครับ มีเรี่ยวมีแรงก็ค่อย เดินทางต่อครับ ครับผม อ๋อได้ครับผม
แม่นั่ง
ปั๊มเอาหัวไปนู่นที่ปั๊ม เอาช้างไปถ่ายหน่อย เดินไปเลยปั๊ม เป็นยังดอกเป็นดารา
เนาะ เออ
เป็นแสดงหนัง เดี๋ยวเราจะพาพ่อใหญ่กับพลายงามไปเก็บภาพที่สวยหน่อยนะครับ โอ้นี่เป็นเทวาลัยที่
เทวอะไร
กำลังจะเสร็จสมบูรณ์เนาะ ครับผม นี่ครับ
กำลังเริ่มสร้างปางเก้า ถ้าปางเก้าก็เสร็จ ขอบคุณค่ะไม่บอก
เอาคนเข้าไปแต่คนบ่ ที่เนี่ยถึงปั๊ม ไปปั๊มเข้ามา ช้างเข้ามาสิ
ทางเข้าได้ครับ
เอาไปเข้าไปเลยเฮ้า
เพิ่นก็กำลัง
ตามเฮงปั๊ม เดี๋ยวให้ไปถ่ายข้างในก่อนเฮ้า ตอนนี้จะให้พ่อใหญ่เดินเข้ามาในครับผม พ่อใหญ่กับพลายงามนะครับ มาขี่มาเลย อ้าว
เอาตัวเดียวก็ได้
ครับผม
เอาภาพตัวนี้ลูกแล้วค่อยเอาออกไปทีละตัวก็ได้ลูก
ครับทีละตัวอ่ะปั๊มเข้าไปปั๊ม
อันเพิ่นกินต้นกล้วยมั้ง
อะไรลูกตอนนี้ก็หมุนตัว
กินอยู่ครับ หมุนตัวออกมา
เดี๋ยวต้นกล้วยสองต้นด้วย
เอามา ถ่ายภาพไปนะครับถ่ายภาพไว้เท่า
โอ้
โอ้สาธ
ยหมุนตัวงาม
ุ ซุ่มเย็นครับผมโอ้บารมีมากครับ
โอ้ ยมัน
อ๋อพ่อใหญ่มาที่นี่
เป็นมงคลค่ะ
ซุ่มเย็นมากครับผม โอ้สาธุเด้อเทวดาศักดิ์สิทธิ์
มันจะได้งานอะไรให้ไป
มาเนี่ย ปูมายืนข้างช้างพ่อใหญ่เลยครับเอา
ทำมือนี่เขา เพิ่นอยากให้มายืนข้างค่ะ
ปูมายืน ให้เห็นปู่ด้วยครับยืน
โอ้ยเสือมันก็ได้
ข้างๆช้างครับเดี๋ยวให้พลายงามเข้ามาบ้าง ครับเอา เอาพ่อใหญ่ให้ปู่ยืนข้างๆหน่อย ปู่ยืนข้างๆเลยครับผม เอา ครับ
สาธุ
สาธุ
ไปงาม
บารมีมากครับผม
แต่ก่อนกันเดินนี่แหละลูกอันนี้ห้องเฮ็ดเป็นก่อสร้างอยู่
มาเฮ็ดปางใด
ก็เป็นรัก
กับมีสั่ง
ปลูกสร้าง
โอ
มา
้
บ่ได้
เป็นรักปลูกผู้ไส้
ครับผม
มาปลูกไว้นี่กับพญายทองใบ
ครับ
เอาลูกไปเอาป้าพระเอกเขาเข้ามาบ่นี่
โอ้ เข้าไปถ่ายเลยครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปทีละตัวกันลูก
เดี๋ยว
เลยลูก
นายขี่หลุดไปนู่นขี่ไปข้างหน้าลูก
ทำนี้คือบ่ไทย
ขี่ให้พ่อใหญ่ออกไปก่อน
โอ้
ไปพ่อใหญ่ไปเดินออกไปก่อนพ่อใหญ่ไปกินอ้อยรอเด้อปาล์มเด้อ กินอ้อยเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ โอ้
โอ้ย อ่อนซอนดี ชายงามเอ้ย
ไปเลยครับโอ้
โอ้ยจะมาเดินงามเหมือนซื้อเลยเนาะ
ครับ พ่อใหญ่ไปแล้ว ชี้ไปไกลๆ ชี้ไปไกลเลย เอามา เข้ามาเลยมา มางามมา เข้ามาเร็ว มาลูกมา เข้ามา งามมา เออ มั่นใจที่ยั่วก็รอ เออ นี่ตุ้งมาลิทำเนี่ยนานัง พลายงามครับผม
พลายงาม เอ้า เมื่อกี้
เมื่อกี้พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เอาหัวเข้าไปแล้วก็หันออกมาลูก เออ เอาหัวเข้าไปเลยนาย หัวเข้าไปเลย เอาหันมา เออ เดินหน้าไปลูก ถอยหลัง เออ ค่อย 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 เออ เฮานิ่ง เฮา
ระมัดระวังดีเนาะ
ครับ ระมัดระวังครับผม ปู่มายืนเลยครับ ปู่ โอ้ นี่เป็นเทวาลัยศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เอามาต้องดมกันครับ ไม่ให้ดมกันแค่นั้น
อ้าว ขอบด้วย ติดดอกละ เออ เฮา
มาลูกมา มา มา
เฮา บิน เออ เฮา โอ้
ไปลูก ไป ไป
ครับ
เราไปกินอาหาร
ไปนายไป ออกไปลูกไป
ไปกิน
ไปกินอ้อยเด้อ
ไปลูกไป
อ้าว ครับ
โอ้ย จะไม่ดูอ่ะ
เออ เออ
ไปครับ มีคุณ
ชี้ไปหน่อยให้เด้อไหม
ตอนนี้ไปน้อง
ป้ามที่มันจิกนงยังป้ามไปหน่อยให้จานไม่บน เออ ครับ วันนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาบารมีนะครับ ได้มาที่เทวาลัยศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับผม
เดี๋ยวจะพาไปใช้ เปิดไฟทางสะพานนาคราช
บ่ โอ้ เนาะ
สะพานนาคราช
ครับ เดี๋ยวเราไปดู
ข้างในนะครับ
บรรยากาศข้างในหน่อยนะครับ นี่ก็กำลังสร้างนะครับ ก็ท่านใด FC ที่อยากมาก็ เดี๋ยวเราจะพามานะครับ เดี๋ยววันนี้เดินชมข้างในนะครับ ครับ นี่ครับ โอ้ สาธุ ปู่เคยเล่าบอกว่าแต่ก่อน บรรพบุรุษของท่านเคยเลี้ยงช้างเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับปู่เล่าให้ฟังนะครับ
โอ้
โอ้
นี่ตรงนี้ครับผม นี่โอ้ซุปเย็นมากครับ เรามาถึงแล้วครับ นี่
ไปมาหมู่เนาะ
เราโอ้สบายครับ
เอาบ่สบาย
เฮ้ยพ่อเหมาเล่าว่าอยากมาอยู่แต่ว่าเล่าเป็นฤทธิ์ดวงครับ
เออ
เราใช้เอาเพื่อนเลย
บ่ยากดอกยากดวงก็มีอยู่
แต่ว่าพ่อเมาแล้วไปยัง
ลูกหลานเขาบ่ได้ขึ้นมาพี่เนาะบ่ได้ขึ้นมาวัดตรงก็ได้ เพิ่น ช้างสามเศียรที่เขาไอ้หอประคำ เดี๋ยวมาถวาย เอา สิมันพะเยเอาไปก่อน ก่อนมาบุญแจ้งเขามา เอาไป ไปคนทางหมอโกโก้ เอา
อย่างนั้นไม่เป็น
ครับ
ตอดลูกหลาน
อย่างไรนี่สิว่านั่นเรื่อง
ครับผม
อันนี้คือว่า
มามือบุญแล้วถ้าบ่มีคนก็จังซี่ล่ะลูกมือบุญคนหลาย
รถที่ไหน ที่ทางมาเลย
มือบุญที่ผ่านมา
คนหลาย
หลาย
ครับ
ค่ะ
บุญแล้ว
มาถามเบิ่งปู
มีตั้งแต่โอ้ยบ่แม่นมาหลายตัว
เพิ่นกลับ
ครับ
เพิ่นกลับค่ะ เพิ่นถามเบิ่ง
เที่ยวแบบนี้เจ้าไปสอนมา เที่ยว ที่เขียวมา ไปฝากของไว้ให้กับพ่อเมา
เราอยากมาแต่ว่าเรา
ไปฝากเที่ยว
ไปเราอ่ะ
พุทธไปแค่ลงเดียวไปตรงนั้น ไอ้ตรงที่ เดียวมา ไอ้
ไม่อยากมาแต่ว่า สร้างมันแล่นกันโคตร
ว่า
แค่ หมอตุ้ยหมอตุ้ย ไปมีรุ่นมัน ใส่ปลาไป สร้างได้ว่าเป็นเรื่องปิดยอด ปิดยอดแล้วก็จะเอาซ้ำมันเนี่ยเอาซ้ำเทียบเนี่ย นั่นไม่เทียบไม่หางขาวเลย เป็นเทียบเทียบ นี่ก็ได้เราสอง แต่ก็ขายตัว สาม หางขาว ได้เราสอง
ดีว่า ผมคือ
ที่ถวายเห็นมือ
คือผมว่าผมปล่อยผม
เขียนคนมาอยู่ เห็นมงคล เขา เกี่ยว วัน
นี้ก็มีโอกาสได้มาที่เทวาลัยของอาจารย์ปู่นะครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ และภาคภูมิใจมากนะครับ วันนี้กับทีมงานนะครับ
ครับ ดีใจสุดๆ เลยครับ วันนี้ครับผมก็
อาจารย์ปู่ก็ โอ้ ให้
ของดีครับผม นี่ครับ ให้ควาญเลนครับ
มงคลนะครับ
ช้างสามเศียรครับผม
นี่ เราก็จะทานข้าวทานปลา แล้วก็อาจารย์ปู่จะให้เดินทางกลับนะครับผม ก็ดีใจมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆ ครับ
เยี่ยมไปเยี่ยม
ครับ
ครับผม
คลิปนี้ก็เรารับชมแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับ
ครับ ยังไงก็ฝากเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เราด้วยนะครับ ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ อย่าลืมช่องพลายทองเงินด้วยเด้อครับเด้อ